พระเอกคนใหม่ของมุกดา ถ้าไม่ใช่เข้มแล้วจะเป็นใคร พอล่าสุดทางช่อง7เนี่ยเพิ่งเปิดโผผลงานใหม่ของเข้มหัสวี ก็เท่ากับว่าเข้มมุกเนี่ยคงยังไม่ได้คู่กันเร็วๆนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิปอัปเดตผลงานใหม่ของมุกดา ที่บอกว่าแม่หนิงเนี่ยได้วางตัวมุกเข้ม ลงละครใหม่ของค่ายแม่หนิงปณิตานะคะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยก็คงอีกสักพักใหญ่ ๆ เลยนะคะทุกคนกว่าจะเริ่ม แต่ตอนแรกก็คิดว่าคู่นี้อาจจะได้ร่วมงานกันที่ค่ายอื่นไปก่อน แต่พอล่าสุดเข้มมีละครใหม่ ซึ่งไม่ได้คู่กับมุกดา ก็เท่ากับว่าเข้มมุกก็คงยังไม่ได้เจอกันเร็วๆนี้ มุกดาก็ต้องมีผลงานใหม่เหมือนกัน แล้วมุกดาจะคู่กับใครดีล่ะ มาคาดเดาเล่นๆ รอช่องเปิดโผกัน พระเอกช่อง7ตอนนี้ก็อย่างที่ทำคลิปไปหลายๆคลิปนะคะว่าเหลือน้อยเหลือเกินอยากให้ช่องปั้นมาเพิ่มใหม่หลายๆคน หลายคนคิวเต็ม หลายคนมุกดาก็ร่วมงานบ่อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้ม ไม้ มิก แต่มิกก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ เพราะว่ามีผลงานแค่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น แต่ก็เพิ่งเปิดโผเนาะไม่รู้เหมือนกันว่ามิกจะรับทีละเรื่องหรือว่าจะรับทีละสองเรื่องเหมือนกับเมื่อก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องรอลุ้นกันอีกที แต่คู่นี้ก็ไม่ได้ร่วมงานกันนานแล้ว ก็น่าติดตามนะ ถ้าได้กลับมาร่วมงานกันอีก ส่วนพระเอกเคมีใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยร่วมงานกัน หลายๆคนเนี่ยก็คิวเต็มแล้วนะคะทุกคน มีผลงานคนละ2ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นธันวา บูมกิตก้อง แล้วก็โดนัทภัทรพล ส่วนเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมารับละครเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดจะให้ว้าวแล้วดูแปลกใหม่เนี่ยก็คงต้องเป็นจินจินนะ คู่นี้เนี่ยคิวว่างตรงกันแน่นอน แต่ประเด็นคือจะได้คู่กันหรือเปล่าเนี่ยสิ อีกคนนึงก็บิวณัฐพล คนนี้อยากให้ช่องดันเพิ่มมากขึ้น ถ้าได้มาประกบคู่กับมุกดา ยังไงก็ปัง นี่ถือเป็นการลุ้นพระเอกใหม่ของมุกดา ที่แทบจะพูดถึงพระเอกแทบทั้งช่อง เพราะว่านึกไม่ออกจริงๆว่ามุกดาจะได้คู่กับใครนะคะ เพราะหลายคนเนี่ยก็ร่วมงานกันบ่อยมากๆแล้ว หลายคนยังไม่เคยคู่กัน แต่คิวก็ไม่ว่างตรงกันอีก แล้วอย่างนี้มุกดาจะได้คู่กับใคร รอลุ้นตอนช่องเปิดโผ ขอให้ว้าวอย่างที่รอคอย